นิสัยของคนเกิดวันพุธที่มักจะร่ำรวยมั่งคั่งสำเร็จในภายหลัง ตำราโบราณได้กล่าวไว้ว่าอุปนิสัยของคนเกิดวันพุธที่มักจะสำเร็จรุ่งโรจน์รุ่งเรืองในภายหลัง ถึงแม้คุณจะเกิดในตระกูลต้อยต่ำ ถึงแม้จะมีฐานะยากจนตั้งแต่กำเนิด แต่หากท่านใดที่เกิดวันพุธและมีอุปนิสัยแบบนี้ ชีวิตของท่านมักจะสำเร็จรุ่งโรจน์ในภายหลัง สำหรับท่านที่เกิดวันพุธที่มีนิสัยมักจะเป็นคนที่มีจิตใจดี แต่ว่าชอบเที่ยวชอบดื่ม ชอบสิ่งมึนเมา บางครั้งก็หลงในอบายมุขใจนักเลงห้าวหาญ แต่ลึกๆแล้วมักจะเป็นคนที่มีจิตใจดี คนที่เกิดวันพุธที่มีอุปนิสัยแบบนี้สืบไปในภาคหน้าชีวิตมักจะมีความสำเร็จ มักจะมีความสุขสบายนะครับ ถึงแม้จะเกิดในตระกูลต้อยต่ำ ถึงแม้จะเกิดในตระกูลยากจนนะครับ สืบไปในภาคหน้าชีวิตมักจะสำเร็จในบั้นปลาย หากคนที่เกิดวันพุธคุณมีนิสัยแบบนี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับ และหากใครอยากฟังเรื่องราวเกี่ยวข้องกับตัวคุณฝากกดติดตามเลยนะครับ